สำหรับคอบอลอย่างเราๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชียร์ทีมรักผ่านจอ หรือเฝ้าชมเกมในสนาม มันก็ช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆครับ ลีลาการลากเลื้อยของนักเตะคนโปรด หรือหากใครจะมาเข้าสกัดแบบโหดๆใส่นักเตะทีมเรา เราก็พร้อมจะหัวร้อนสบถด่าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนครับ ยิ่งเป็นช่วงที่ทีมที่เราเชียร์ครับ ได้ประตูหรือเป็นฝ่ายชนะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย สิ่งที่เราได้เห็นมันเป็นเรื่องที่มีผลต่อจิตใจ แต่เคยคิดกันไหมครับว่า หากเราไม่สามารถใช้สายตามองเห็นทีมโปรดได้อีก เราจะสามารถดื่มด่ำกับความรู้สึกเดิมๆได้หรือไม่ คุณเอมอนคือแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สามารถรับรู้บรรยากาศต่างๆได้ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถมองเห็นก็ตามที เขาเป็นผู้พิการทางสายตาครับ แต่เขาคือแฟนบอลของหงส์แดงตัวจริง ซึ่งไม่ว่าลิเวอร์พูลจะไปแข่งที่ไหน คุณเอมอนจะเดินทางไปที่สนามทุกครั้ง นอกจากการเชียร์บอลที่เป็นสิ่งที่คุณเอมอนรักแล้ว สิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างมาก การได้เห็นคุณเอมอนชายผู้มองไม่เห็นคนนี้ไปในสนาม ไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหน เพื่อไปเชียร์ทีมรักทำให้คำขวัญของสโมสรที่ว่า คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย ดูทรงพลังขึ้นทันที การเป็นผู้พิการทางสายตา ไม่ได้เป็นข้อจำกัดในสิ่งที่เขาทำครับ คุณเอมอนเป็นนักสังคมสงเคราะห์ และพยายามช่วยเหลือผู้คนผ่านแคมเปญต่างๆ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปด้วย หลังจากการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครต่างๆ นานาครับ คุณเอมอนก็ควรได้รับสิ่งตอบแทนบ้าง แฟนบอลลิเวอร์พูลที่เป็นเพื่อนกับคุณเอมอนครับ เลือกที่จะส่งจดหมายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลและเล่าเรื่องราวของคุณเอมอนให้กับสโมสรได้รับรู้ ซึ่งลิเวอร์พูลไม่อาจนิ่งนอนใจกับความศรัทธาของคุณเอมอนได้ จึงได้ส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยอดดาวยิงของทีมไปเยี่ยมเยียนแฟนบอลผู้น่าเคารพรายนี้ ทันทีที่คุณเอมอนได้ยินเสียงของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เขารู้ทันทีว่ายอดดาวยิงของทีมรัก ได้เดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ซาร่าคือหนึ่งในขวัญใจของเขาครับ การได้นั่งพูดคุยกับขวัญใจ มันทำให้บ่ายวันนั้น เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ แม้ว่าการเดินทางครั้งนี้ครับจะเป็นแคมเปญของสปอนเซอร์ก็ตาม แต่สิ่งที่ซาร่าได้รับการถ่ายทอดออกมา ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจสำหรับผู้ที่ได้รับรู้ คุณเอมอนมีแคมเปญที่จะปั่นจักรยานไปในสถานที่ต่างๆ รอบเกาะอังกฤษ เพื่อไปในจุดที่มีความเกี่ยวข้องกับบิลแชงลีย์ตำนานของลิเวอร์พูลผู้ล่วงลับ โดยเป็นแคมเปญเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอล และแสดงออกให้เห็นถึงความศรัทธาที่เขามีต่อลิเวอร์พูล โดยการมาของซาร่าในครั้งนี้ครับ คือการเป็นตัวแทนในการมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณเอมอน นั่นคือจักรยานที่จะนำพาตัวเขาไปในที่ต่างๆของแคมเปญนั่นเองสำหรับสโมสรฟุตบอลแล้ว นอกจากเงินตราที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ความศรัทธาต่อสโมสรของแฟนบอลครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สโมสรยั่งยืนนั่นเอง